มาถอนกระเทียมครับมื้อนี้ ถอนกระเทียม กระเทียมก็บ่มีราคาดอกปีนี้ นี่เบิดนี่สิขายได้พอ 20 บาทบ่บุนี่
บ่บาทโลละ 100
ผู้ใดอยากได้ก็มาเอาเด้อครับ มันบ่มีราคาปานใดปีนี้ เศร้าใจแฮง เฮ็ดไปซื่อๆ ล่ะ มันได้เฮ็ดแล้ว อาชีพเจ้าของครับ เต็มรถนี่จักสิได้เงินพอ 200 หรือบ่
เอามาเบิดรถสิให้ 1,000
ขนไปใส่รถ หลังจากที่ถอนขึ้นแล้ว ถอนขึ้นแล้วก็มัด มัดเป็นจุก แล้วก็ขนไปใส่รถ ขนไปใส่รถแล้ว เอาไปตากไว้อยู่เฮือน ตากไว้อยู่เฮือนก็ยังสิได้มัดอีกอยู่ นี่ส่ำนี่ก็ได้อยู่ดอก 50 บาท เอาเด้อครับเด้อ เบิ่ง มีแต่หัวงามๆ หลายคักมื้อนี้
อู้ จะมีเป็นหลายที่
หลังจากกู้กระเทียมขึ้นแล้วก็สิใส่ลงข้าวโพดใหม่ เขาว่าข้าวโพดหวานมันมีราคา ฝักหนึ่ง 20 บาทพุ้น เอา เอาไปใส่รถอีกครับ เอา รถไหลบัดนี้ โอ้ย รถก็จะบ่แม่นบ่เป็นใจ เอากระเทียมมาใส่ยากปานใดก็ยังสิแล่นหนีจากอีกอยู่ โอ้ย ใส่เกียร์ไว้ก่อน
<laughs> อุปสรรคเนาะ เฮ็ดอีหยัง
เฮ็ดอีหยังก็จะแม่นอุปสรรคหลาย
มันนั่นแม่นแนวกินบ่ยายนี่เกลือหรือว่าอัน
ปุ๋ย ข่อยเบิ่งแล้วจักเกลือจักปุ๋ย
ปุ๋ยเกลือนี่
ตามสิได้เงินเพิ่นก็ยากลำบาก
อันเด้บักแตงโมอยู่ทางใต้สองหน่วย เบิดแล้ว
เห็นบ่ตัวหมอ
เบิ่งแหน่ กระเทียมมีแต่อันงามๆ นี่ เบิ่งหัวพู้น บ่ทันเต็มอยู่ เดี๋ยวสิเก็บใส่ให้มันเต็ม เบิดนี่ก็สิได้อยู่ดอก 200-300 นี่ละ พอได้ซื้อขนมกิน เบิ่ง พงขอรอแค่แหลอยู่ในขี้ดินก็มี
บีบผมไปเลยเว้ย
ทางพุ้นเป็นหอมแดงครับ ทางฝั่งพุ้นเป็น
หอมแดง ขายจั่งใดล่ะหอมแดง
หอมแดงก็บ่มีราคาคือกัน โลละ 15 บาท 5 โล 100
งามบ่ พาไปเบิ่งแหน่
นี่ล่ะครับ อาชีพคนศรีสะเกษปลูกหอม อาชีพหลักเลยได้นี่ ของคนศรีสะเกษนี่ ปลูกหอมกระเทียม ราคาก็ตกต่ำ ต่ำลง เพิ่นอยู่ในฮูสาง มา หอบเอาคือเก่า
เอ้า ฟ้าวขน ฟ้าวขน
โอ้
มันแดดนี่
ครับ เมื่อยแล้ว สิพาเมือ ผู้ใดอยากได้ก็มาเอาเด้อ
เอาเถอะ กันก็จะได้กระป๋องว่าหลาน
เอาลาพี่น้องไปก่อนมื้อนี้
เอาลาพี่น้องไปก่อนครับ มื้อนี้อยู่ในไฮ่หอม ไฮ่หอม สวนหอมมื้อนี้ สวนกระเทียม ไฮ่กระเทียม
มันบ่มีอัน